พุ่มไม้สวยทำให้สวนดูดีขึ้น ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก วันนี้เราขอนำเสนอเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ ยี่สิบ โวลต์ IMAX ความเร็วรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ด้วยประสิทธิภาพที่ให้มาสุดคุ้ม ตัวใบมีดทำมาจากเหล็ก เอส เค ไฟว์ แข็งแรง ทนทาน ความจุแบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์ มี แอล อี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียมไอออน มีระบบ fast charge ชาร์จเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สามารถใช้ได้ยาวนาน เสียงเงียบ มีน้ำหนักเบา เพียงแค่ สองจุดห้า กิโลกรัม ทำงานไร้สาย ไม่มีสายคอยเกะกะ ยิ่งง่ายในการตกแต่งพุ่มไม้ให้สวยงามมากขึ้น ยังมีระบบ safety เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ